ดูเป็นอย่างไรบ้างคะคุณพี่ยศ
เข้าท่าเข้าท่า ทองไพรำของพี่จะต้องเป็นนักกีฬาชั้นเลิศแน่ๆ <laughs> คอยดูนะ ผู้คนในวงสังคมจะต้องยอมรับในตัวทองไพรำในฐานะสตรียุคใหม่ ทันสมัยที่สุด
ไพตื่นเต้นจังเลยค่ะ อยากไปสโมสรเร็วๆจัง แต่ว่า คุณพี่อ่ะ จะต้องเป็นคนสอนไพคนเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าไพอ่ะ ไม่อยากให้ผู้ชายคนไหนมาเข้าใกล้เลย
อืม อย่าคิดมากสิจ๊ะ หัวโบราณไปได้ นี่ ทองไพรำของพี่ต้องเลิกคิดแบบชาวสยามคลึกๆได้แล้ว ประเทศเรากำลังเปลี่ยนเป็นสากล ไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ต้องเป็นเพื่อนสนิทกันได้ เล่นกีฬาด้วยกันได้